ห้องตรวจสอบ หนิงซวนเฟิง หนึ่งในผู้ตรวจสอบ อาจารย์หนิง ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ได้ข่าวว่ามีเด็กมาใหม่ที่น่าสนใจ ขอผมดูหน่อยสิ จะทำยังไงดี ฆ่ามอนสเตอร์ทันที ซึ่งยังไม่ได้แสดงความสามารถของคลาสนี้เลย เป็นอาชีพเนโครแมนเซอร์หรือเปล่า เนื่องจากการตั้งค่าของอาชีพระดับหายาก ไม่สามารถวัดความแข็งแกร่งได้ ถ้างั้นลองทำการทดสอบอีกครั้ง ตามความแข็งแกร่งของอาชีพระดับตำนานดูสิ นี่มันจะไม่ยุติธรรมกับเขาเกินไปหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไร เนื่องจากการสอบรอบแรกเป็นการฆ่าฟัน ฉันจะให้เขา 100 คะแนนสำหรับที่หนึ่ง ถ้าเกมที่สองจบลง ฉันจะให้คะแนนเขาเพิ่มอีก 1,000 คะแนนเป็นการส่วนตัว โอเคครับ โปรดทำการทดสอบครั้งที่สอง และสังหารมอนสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าของคุณ มอนสเตอร์ พ่อมดหมาป่า เลเวล 20 เปลวไฟวิญญาณ ฆ่าได้อีกแล้วงั้นหรอ นี่คือความแข็งแกร่งของอาชีพในระดับตำนาน ไม่ต้องสอบต่อแล้ว มาสอบรอบที่สองกัน ผู้สมัครประเภทการลบหลัก สอบรอบแรกจบแล้ว มีผู้เข้าสอบ 10,632 คน ผู้ผ่านการทดสอบ 5,220 คน ตอนนี้กำลังจะประกาศผล แม้ว่าฉันจะรู้ว่าไอ้เจ้าโง่นั่นจะต้องได้ที่หนึ่งอย่างแน่นอน แต่ว่า 0.1 วินาที มันไม่บ้าเกินไปงั้นหรอ ที่หนึ่ง หลินโม่อยู่ 0.1 วินาที 100 คะแนน ที่สอง จั่วเหมย 3.2 วินาที 70 คะแนน ที่สาม เซี่ยเสว่ 5.2 วินาที 40 คะแนน ที่สี่ หวังจื่อห้าว 5.5 วินาที 10 คะแนน อย่างไรก็ตาม ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ นี่มันฉันไม่ได้อยู่ในสามอันดับแรกงั้นหรอ ที่หนึ่งควรจะเป็นของฉันสิ 0.1 วินาทีเป็นไปได้ยังไง มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ นี่ฉันทำเกินไปหรือเปล่านะ การสอบรอบที่สองสำหรับอาชีพการต่อสู้รบหลักเริ่มต้นขึ้น และผู้เข้าสอบสามารถเลือกระดับความยากได้ด้วยตัวเอง โปรดทราบ อาจมีการบาดเจ็บล้มตายในการสอบรอบที่สอง โปรดทำสิ่งที่คุณสามารถทำได้ กรณีที่เกิดอันตราย คุณสามารถสละแขนขาของตัวเองได้ และการสอบของคุณจะสิ้นสุดลงในทันที และผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับคะแนนในปัจจุบัน เวลาสอบ 30 นาที โปรดเลือกความยากของข้อสอบ คะแนนการฆ่ามอนสเตอร์ทั่วไป 1 คะแนนการฆ่ามอนสเตอร์ฝันร้าย 3 คะแนนการฆ่ามอนสเตอร์ระดับนรก 5 ดูเหมือนว่ารอบนี้จะดูว่าใครจะฆ่ามอนสเตอร์ได้มากกว่ากันภายใน 30 นาทีสินะ หวังจื่อห้าว เลเวล 16 อาชีพเบอร์เซอร์เกอร์ การฆ่ามอนสเตอร์ 1 ตัวในระดับความยากนรกนั้น เทียบเท่ากับ 5 ตัวในระดับความยากทั่วไป คนที่ได้ที่หนึ่ง แม้ว่ารอบที่แล้วนายจะชนะ แต่อย่าคิดว่าจะเอาชนะฉันได้ในรอบนี้ เซี่ยเสวี่ย เลเวล 15 อาชีพนักเวทธาตุ นักเวทไม่เก่งในการต่อสู้ระยะประชิด และไม่เก่งในการต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่มีความแข็งแกร่งสูงเพียงลำพัง แต่ว่าสามารถชนะได้ด้วยปริมาณ อาชีพเบอร์เซอร์เกอร์ถือเป็นอาชีพที่ทรงพลังในบรรดาอาชีพระดับหายาก ดังนั้นเขาน่าจะได้รับผลการแข่งขันที่ดีในรอบนี้ พลังการระเบิดของนักเวทธาตุนั้นดี แต่พลังระยะประชิดนั้นอ่อนแอมาก ผู้หญิงคนนี้ฉลาดมาก ดังนั้นเธอจึงเลือกความยากทั่วไป นักเรียน จั่วเหมย เลเวล 16 อาชีพนักฆ่า อาชีพนักฆ่าเป็นอาชีพระดับหายาก มันแข็งแกร่งมากในการต่อสู้ระยะประชิด เป็นการดีที่จะเลือกระดับฝันร้าย หรือไม่ก็ระดับนรก ฉันไม่รู้เลยว่าครั้งนี้หลินโม่อยู่จะเลือกความยากระดับไหน ออกไปหน่อยอย่าบังฉัน การสอบรอบนี้เป็นการทดสอบความสามารถในการต่อสู้ 30 นาที มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้สมัครที่จะอดทนได้ แต่ว่าฉันเป็นข้อยกเว้น เลือกความยากระดับนรก แน่นอนว่าฉันเลือกความยากระดับนรก เหล่าลู่ การสอบรอบแรกนั้น นักเรียนของคุณติด3อันดับแรกได้2คนแล้ว ถ้าหลินโม่อยู่ได้แชมป์จังหวัดกลับมา มันก็คงจะสุดยอดไปเลย นักรบออกหมาป่า ชั้นสูง เลเวล 13 พลัง 500 ความว่องไว 300 จิตวิญญาณ 150 ร่างกาย 400 คุณลักษณะแบบนี้อ่อนแอเกินไป แต่มันก็คงจะไม่แปลก เพราะถ้ามอนสเตอร์แข็งแกร่งเกินไป ข้อสอบก็จะยากขึ้นเช่นกัน นักรบโครงกระดูก เลเวล 16 พลัง 2,500 ความว่องไว 2,500 จิตวิญญาณ 2,500 ร่างกาย 2,500 มันง่ายเกินไป ฆ่ามอนสเตอร์1ตัว และตัวที่2จะปรากฏขึ้นในอีก 5 วินาทีต่อมา โครงกระดูก2ตัวก็เพียงพอแล้ว วัตถุอัญเชิญของหลินโม่อยู่นั้นแข็งแกร่งมาก มันดีกว่าพวกนักอัญเชิญทั้งหมดที่ฉันเคยเห็นมาเลย และเขาสามารถเรียกได้ถึง2ตัว นักเรียนใหม่ปีนี้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เข้ามาเลย ผู้สมัครหวังจื่อห้าวคนนี้สิ้นหวังมาก เขาไม่รู้วิธีจัดสรรพลังงานทางกายภาพเลย ดูเหมือนว่าเขาจะแย่กว่าเซี่ยเสวียซะอีก กินมันเทศระหว่างช่วงสอบใหญ่งั้นหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลย เอาออกมาจากกระเป๋า จด เราต้องจด จดชื่อของเขา และให้ชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ข้อสอบมันง่ายเกินไปสำหรับเขางั้นหรอ ไอ้เจ้าเด็กคนนี้น่าสนใจไม่น้อย ฮ่า ฮ่า จบลงแล้ว ฉันฆ่าพวกมันมากกว่า50ตัว ความยากระดับนรกนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆ ครั้งนี้ที่หนึ่งควรจะเป็นของฉันสินะ การสอบรอบที่สองจบลงแล้ว รอบนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมทั้งหมด 5,220 คน และมีผู้สมัคร 2,780 คนได้รับบาดเจ็บและยอมแพ้โดยสมัครใจ รีบประกาศผลการทดสอบสิ ผู้สมัครที่เหลืออยู่อีก 2,440 คน สามารถเลือกยอมแพ้หรือเข้าสอบรอบต่อไปได้ ที่หนึ่ง หลินโม่อยู่ คะแนนรวม 1,605 คะแนน ที่สอง จั่วเหมย คะแนนรวม 470 คะแนน ที่สาม เซี่ยเสวี่ย คะแนนรวม 270 คะแนน ที่สี่ หวังจื่อห้าว คะแนนรวม 265 คะแนน นี่มันเป็นไปไม่ได้ คะแนนของเขาจะสูงขนาดนี้ได้ยังไง ความถี่ของการเกิดมอนสเตอร์คือ 1 ตัวในทุกๆ 5 วินาที และสามารถเกิดมอนสเตอร์ได้สูงสุด 12 ตัวใน 1 นาที มอนสเตอร์แต่ละตัวมี 5 แต้ม และจำกัดเวลา 30 นาที คือ 1,800 แต้ม เขามี 1,605 แต้ม ฆ่าไป 301 ตัวงั้นเหรอ ใช้เวลาไม่นานในการฆ่ามอนสเตอร์ เหล่าลู่ลูกศิษย์ของนายร้ายกาจมาก โอ้ ขอบคุณครับ ซูเชียนซิง ผู้มีพรสวรรค์อย่างน่าทึ่งในตอนนั้นทำได้เพียง 700 คะแนนในรอบนี้ และหลินโม่หานทำได้เพียง 650 คะแนน การสอบรอบที่ 3 เวลาสอบ 30 นาที คุณจะต้องเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์ระดับบอส ระดับทั่วไป 100 คะแนน ระดับฝันร้าย 300 คะแนน ระดับนรก 500 คะแนน ครั้งนี้เป็นมอนสเตอร์ระดับบอสแบบตัวต่อตัว ความท้าทายในการทดสอบขีดจำกัดความสามารถ เลือกความยากระดับนรก กัปตันออคหมาป่า ระดับบอส เลเวล 15 พลัง 1,000 ความว่องไว 800 จิตวิญญาณ 500 ร่างกาย 1,000 ทักษะ วายุปั่นป่วน นี่คือบอสระดับนรกงั้นเหรอ แม้แต่มอนสเตอร์ชั้นสูงในดันเจี้ยนเหมืองซีไห่ ระดับฝันร้ายยังมีค่าสถานะที่สูงกว่าอีก ถึงจะไม่เข้าใจว่าทำไมวิทยาลัยถึงไม่ปล่อยมอนสเตอร์ระดับนรกออกมาจริงๆ ไป แต่ก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ข้อสอบมีทั้งหมด 5 รอบ หวังว่า 2 รอบที่เหลือจะเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆนะ ฮ่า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  ตายซะ ข้า การโจมตีครั้งแรกอย่างบ้าคลั่ง เขาฆ่ามันได้อีกแล้วงั้นหรอ แถมครั้งนี้ยังใช้ skill อยู่ด้วย นี่มันวัตถุอัญเชิญอะไรเนี่ย ครั้งแล้วครั้งเล่าหลินโม่อยู่ ไอเด็กนี่จะแข็งแกร่งเกินไปแล้วนะ ฉันรู้สึกว่าเราไม่สามารถวัดพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาได้เลย ต้องรอการสอบรอบที่ 5 ถ้าอยากได้แชมป์จังหวัดก็ต้องผ่านทั้ง 5 รอบ ฉันไม่เชื่อว่าแม้แต่รอบที่ 5 ก็ไม่สามารถวัดพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาได้ ที่ 1 หลินโม่อยู่ คะแนนรวม 2,105 คะแนน ที่ 2 จั่วเหมย คะแนนรวม 970 คะแนน ที่ 3 เซี่ยเสวีย คะแนนรวม 770 คะแนน ที่ 4 หวังจื่อห้าว คะแนนรวม 765 คะแนน ที่ 670 เกาหยาง คะแนนรวม 302 คะแนน เกาหยาง ไอหมอนั่นก็กำลังตั้งใจสินะ ต่อไปจะเป็นการสอบรอบที่ 4 ความยากของการสอบรอบที่ 4 จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และความอันตรายก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ตอนนี้คุณยังเลือกที่จะไปต่อหรือยอมแพ้ก็ได้ รอบที่ 4 กำลังจะเริ่มขึ้น และโอกาสของฉันก็มาถึงแล้ว ด้วยผลการสอบปัจจุบันของพวกคุณ การเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย 100 อันดับแรกของจักรวรรดิจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ในเมื่อไม่มีใครยอมแพ้ ฉันจะเคารพการตัดสินใจของพวกคุณ กติกาการสอบรอบที่ 4 มีดังนี้ พวกคุณแต่ละคนจะต้องเผชิญกับการโจมตีของมอนสเตอร์ 10 ชุด แต่ละชุดมีจำนวนมอนสเตอร์ 10 ตัว รวมเป็น 100 ตัว ไม่ว่าคุณจะกำจัดมอนสเตอร์กลุ่มก่อนหน้าหรือไม่ก็ตาม มอนสเตอร์ตัวต่อไปจะปรากฏขึ้นหลังจากผ่านไป 1 นาที และมอนสเตอร์กลุ่มสุดท้ายจะถูกนำโดยมอนสเตอร์ระดับบอส จงฆ่ามอนสเตอร์ทั้งหมด ฆ่ามอนสเตอร์แต่ละตัวได้รับ 10 คะแนน หลังจากเคลียร์ทุกระดับ คะแนนในรอบนี้จะเพิ่มเป็น 2 เท่า รวมเป็น 2,000 คะแนน คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านายจะจัดการกับมันยังไงล่ะนะ หลินโม่อยู่ วิธีจัดการกับนักเวทอัญเชิญที่ดีที่สุดคือทำลายวัตถุอัญเชิญ ครั้งนี้หลินโม่อยู่คงจะมีการลนสักเล็กน้อยละนะ แต่ว่าฉันคิดว่าการทดสอบรอบนี้คงไม่สามารถเอาชนะเขาได้หรอกนะ เอาล่ะ เหล่านักรบของฉัน จงไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อของพวกนายซะ ไม่ต้องกลัวค้างนะครับ เพราะทางจีนประกาศออกมาว่าวันพรุ่งนี้จะอัพเพิ่มอีกหนึ่งตอน และจะอัพทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันพรุ่งนี้ผมจะทำเป็นรวมตอนนะครับ ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 11 ชนจีนวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ